ตาตาตาซาฮูดินดินดินเอ้ยแพทฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหม
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่ในรหัสนาตาชานะครับนาตาชาสุดหล่อเดี๋ยวผมจะสลับ เล่นกันไปอย่างนี้เดี๋ยวเป็นนาตาชามั่งเดี๋ยวเป็นกูมั่งอุ้ย เฮียไอ้แพท กูได้เผาอะไรให้ได้
อะไร อีกแล้วเหรอ
ได้เผาโกเลมไหมเฮีย เอางี้ไงกูเลยต้องสลับรหัสไปเรื่อยๆใจจริงอยากเป็นแองเจิลอะไม่รหัสไหนก็สลับสักรหัสหนึ่งอะเอาสักรหัสทั้งคู่อะ แองเจิลเหมือนข้อดีมันจะบินได้มึงเป็นอะไรนะมึงเป็นตัวอะไร
ออก
ออกคือเฮียอะไรวะ
ก็ออกไง
อองเหรออองที่มันเป็นฉลามที่มันเป็นไดโนเสาร์มีตีนปะ
อันนั้นกองไอ้สัตว์
อองที่มันอยู่เคยเรียนโรงเรียนเราปะที่มันเตี้ยๆปะ
ใครวะเนี่ย
อันนั้นออฟโอ้โหแพทไม่ได้เล่นมุกนานมึงลืมมั้ยเนี่ย ตบมุกไม่เป็นแล้ว
เอามันก็มาเลเซียแล้วนะ
อันนั้นมันออฟ
อืม
ผมชอบการตีเหล็กแบบผมชอบอ่ะเท่ป่ะ เล่นมุกกันดีกว่าแพท
อืมอืม
ไอแพทมึงมาหากูดิมึงมาหาตุกูตรงที่ตีเหล็กดินี่โอ้โหดูผมตีดิทุกคนโคตรสวย
ว่า
เฮ้ยผมตีเหี้ย
อืม
มันตียากมากเลยอ่ะพอมันเป็นดาบใหม่อ่ะ แพทมึงมาดูดาบที่กูตีแล้วอุ้ยสีสวยพากูไปตีซอมบี้หน่อย
ไอเนี่ยดับกล้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยซอมบี้
เนี่ยดับกล้วย
แป๊บนึงพามึงช่วยกูตีซอมบี้ก่อนมั้ย
โอเคกูเปลี่ยนดาบก่อน
โอเคกูได้แล้วไหนดูดาบกล้วยดิ
แป๊บเปลี่ยนกลับก่อน เนี่ยดาบกล้วย
น่าเกลียดไว้เหี้ย โอ้ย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 โกลิมกองแก๊งกูจะตายแล้วเพื่อนมาช่วยกูหน่อย ลุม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  ลุมมันลุมมันลุมมัน
มึงมาตีเวล9ทำไมวะ
Fortnite, PUBG, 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 Xbox.
กูไม่รู้ Oh my god สวย Oh my god โอ้ my god เกือบตาย เดี๋ยวเราจะไปหา pickaxe level ใหม่นะครับเราจะมาขุดถ้ำให้ลึกกว่าเดิม ใส่ให้หมดเลยนะไม่รู้อะไรบ้างใส่ให้หมด มาเดี๋ยวเราจะตีดีๆแบบดีๆโคตรๆดีๆนะ นี่เป็นไงการตีของผมโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง เอ้ยยากป่ะยากป่ะ ยาก โอเคการทุบเราต้องทุบยังไงวะโอ้ยยากละนี่ทุบแม่งตรงนี้เลยแล้วก็ข้างล่าง ข้างอุ้ยได้ชุดเลยเว้ย ทุบมั่วๆไอ้แพ้มึงลองทุบขอบๆดูดิมึงจะได้ของดีเว้ย
ตรงไหน
ขอบแบบขอบหินน่ะขอบหินน่ะ อู้แต่กูตี enchant ไม่ได้เลยเหี้ย เหี้ยผมได้แต่ของดีๆพอผมทุบขอบอะรหัสหลักกูนี่ได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มาผมมาตีเหล็กละ ใส่ได้มั้งวันนี้อ่ะอุ้ยมีขี้ด้วย เกลียด มาเดี๋ยวเราจะเป่าให้มันดีๆนะ นี่การเป่าของผม
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness.
แล้วก็ตรงนี้อุ้ยเฮียได้เป็นกางเกงว่ะโคตรเท่เลยมึงลองทำยังทำตามกูยัง
อะไร
แบบตอกตรงที่แบบ อะไรวะ เฮ้ยเฮียกูตอกอัพไม่ได้ตอกตรงที่แบบขอบอะที่มันตอนแรกมันจะเป็นหินใช่ไหมแล้วมึงก็ต้องตอกขอบมันอะ
ยังไม่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่มาเพิ่มเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ เอาไปจำหน่ายขายต่อ ดีไหม
อืม
อยากซื้อว่ะอยากซื้อดาบว่ะ โอ้ย113 บาทดิวดิพี่ เฮ้ยเฮียได้มา113 บาทโคตรรวย ซื้อดาบได้ที่ไหนวะ นี่ร้านอะไรอะร้านแร่ อุ้ย มึงใครเนี่ย ไอแพดซื้อดาบที่ไหน
ดาวอะไร
ดาบกล้วย
ดาวกล้วยผลิตเอง
อ๋อมีดาบมี enchant ด้วยเว้ย กูลอง เดี๋ยวคือมันต้องมีดาบหนึ่งใช่ไหมที่เราอยากเล่นจริงๆอะจริงไหม
เออแม่มันจะมีดาบพิเศษด้วย
เอาหลักๆก็คือกูอยากให้มันมีดาบหลักอะใช่ไหมเราต้องมีดาบหลักของตัวเองเว้ยเราต้องไปตอกดาบหลักก่อน
ใช่
เอางี้เลยสองรหัสนี้เดี๋ยวจะมีดาบหลักของตัวเอง กูอยากได้ดาบแบบ ถ้าเป็นรหัสนู้นกูดาบขาวๆหน่อยแล้วกันดาบรหัสนี้ดาบกากๆไปก่อน
อีคือเยอะ
นี่กูเอาแร่นี้ใส่เว้ย
เออ หนู เอาเกรดแล้วไปดีเลย
เรายิ่งเอาเยอะมันยิ่งดีป่าวะ
อะไร
ยิ่งเอาแร่ใส่เยอะๆอะ
โอ้โหเหี้ยเอาเกรดแล้ว
แพทยิ่งเอาแร่ใส่เยอะๆมั้นยิ่งดีป่ะ
เหี้ยเอ ยเอาเกรดแล้วแย่เลย
แพทยิ่งเอา
อื
ยิ่ง
ม ถ้าเอาไล่ใส่เยอะเหรอ อืม
ใส่จนเต็มอ่ะ
มันก็จะได้ของใหม่แต่ อันนี้ไม่รู้ดิไอ้กิวว่าเล่นมาบ่อยไหม เล่นไอ้กิวว่าเล่นมานานยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง กูกำลังตั้งใจตีอยู่อุ้ยพอใส่เยอะแม่งตียากกว่าเดิมเว้ยแปลว่าต้องได้ของดี อุ้ยเหี้ยได้มาเป็นแผ่นเลย ขอบนี้ ตรงกลางแล้วก็ขอบนี้ อุ้ยได้เป็นหมวกอุ้ยเหี้ยหมวกโคตรสวยแพท เหี้ยหมวกแบบชุดเกราะแบบชุดเกราะอัศวินอะ
หมวกอะไร
Berserk อะ Berserk อะ
อ๋อ ใช่มันจะมีจำนวนอยู่
ไม่กูได้ Berserk เพื่อน
ก็ใช่ไงมันมีจำนวนบอกอยู่
เหี้ยกูได้หมวก Berserk
ถ้ามึงใส่แร่ไปเท่านี้เท่านี้มันก็จะสร้างอันนี้ให้อันนี้ให้
เหี้ย กูกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วกูกลายเป็นกีฟีด อุ้ยมีขี้ด้วยใส่ขี้ลงไป
เฮ้ยขี้ของดีไหม ขี้ผลิตได้โคตรดีอ่ะ
ดีเหรอขี้อะไรเนี่ยแร่ขี้มึงบ้า
ดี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  ดีแร่ขี้มึงดูมันดูเหี้ยแต่มัน
เหมือนยิ่งสูบยากแปลว่ายิ่งดีไป
โคตรดีของโคตรดี
ผมรอบนี้ผมอยากได้ดาบอะผมเบื่อดาบตัวเองมาก
ใช่ ถ้ามึงอยากได้คาตานะมึงต้องใส่เยอะๆหน่อยนะ เย่กูได้ขี้
pattern ในการสร้างอันนี้ยากอยู่ มาโอ้โหอย่างยาวรอบนี้โคตรยาวรอบนี้โคตรยาวผมว่าอันนี้นะเราน่าจะได้เป็น
อ๋อไอ้กูรู้แล้ว คาตานะ ถ้ายาวคาตานะ
ยาวมากยาวมาก ตอกแล้วก็ตรงนี้ ไม่ใช่คาตานะเว้ยแต่เป็นชุดเกราะ
ไอ้กูเว้ย
ชุดเกราะชุดเกราะไอ้นี่ชุดเกราะแบบใหญ่มากเลยชุดเกราะแบบอัศวินเลยอะ
อ๋อ ตรงตัวชุดบัตรใช่ปะ
ชุดเออน่าจะเซตเดียวกัน
คือตรงใจกลางกูจะไม่ได้พิธีเลย
เฮียกูได้ชุดดีจัดอะตัดไปที่รหัสหลักกูไม่มีเฮียอะไรเลยเออไปแล้ว รู้สึกเหมือนรหัสหลักน้อยใจ น้อยใจจัดอะตอนนี้ โอเคครับเราเอาใส่เดี๋ยวเราใส่นี่แพทดูกูใส่ น
อันนึงี
่
อะไรวะ กูเห็นเลยเนี่ย
แพทอยู่ไหนวะ
กูตีมอนอยู่ ในทับ
โอเคเพื่อนตีไปเดี๋ยวกูเอาชุดเกราะไปขาย ตอนนี้มี 470 474 474 what the fuck ขายได้เท่าไหร่พี่53เหรอจากเดิม
คือเกาะเก่าใช่ไหม
อ่ะได้ โอเคตอนนี้มี527นะครับทุกคน เราจะต้องไปทำอะไรอีก เฮียตอนนี้กูเป็นนักรบอ่ะเฮียโคตรเท่อะดูดิกูเป็นโกเลมด้วยยังไม่อย่างเท่อะ เฮียเท่จัดเท่จัด
ไอ้ปุนกูรู้แล้ว <coughs> ทำไมเลเวลหนึ่งมันเก่งชิบหายเวลอูเล่มันเยอะ
ว่า เลือดเยอะเฉยๆใช่ไหม
มันเป็นชนิดซอมบี้ มันเป็นชนิดซอมบี้
อะไรนะเฮียอะไรเชนเชนนะ โอเค copper สัก36ใส่กดใส่ทั้งหมดยังไงวะล้นแล้วมันก็เด้งออกอะเพื่อน
เออ ใช่กูก็ใส่ตัวรน
นี่เราจะต้องแบบ ทำแบบตั้งใจนะครับ โอ้ยเฮียพอมันเยอะแล้วมันอืดอะมัน โอ้ my god ยากมากนานมาก เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ว้าวโคตรเท่เฮีย
เฮ้ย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 พอมันเยอะมันยากมากเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my โอ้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 ใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เกือบแล้ว โอ้ยเหี้ยใหญ่เป็นบังโตเลยเพื่อน ตีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โหแพทไอ้บ้า Oh my god
อะไร
โคตรสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตีพลาดเลยเฮียโมแต่ชม เย้ยเฮีย เอาไปอัปเกรดน่าจะเท่ เฮียโคตรสวยอ่ะเป็นสีขี้ มันไม่สวยตรงสีขี้มัน
บอลเลเวล
โอ้แพท เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูกูไอ้เหี้ยกูว่าเซตเดียวกันเนี่ย มึงดูมึงดูมึงดูเอามาดูมึงอยู่ไหน
โอ้โหไอ้เฮีย pickaxe หรือเฮียอะไรเนี่ย
แพ ทอยู่ไหนมัน
กูอยู่อีกโลกหนึ่ง
ไปทำเหี้ยอะไร
มึงมาอัปเกรด เดี๋ยวกูกลับไปแหละ กูแล้วกลับไป
แพทขี้โกงไอ้เหี้ยไม่รอกันเลย อยู่ดีอยู่ดีๆก็ออกไป
แต่กูเอากลับไปได้
เอออยู่ดีก็ทิ้งกูโคตรชั่ว
แล้วแป๊บแล้วแป๊บ
แม่งทิ้งกูได้ลงคออ่ะ แป๊บผมขายโล่ ผมขายเกาะตัวเองนะครับไป เชี่ยตอนนี้กูตัวอย่างใหญ่อะ
ขายได้ 400
เชี่ยกูมี2,000ว่ะมึงมีเท่าไหร่
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ไอ้คนแพง
ฮะ
เหี้ยพี่ไอ้ยังแพงเลยครับ
เอ็กเท่าไหร่
ถูกสุด10,000
เฮ้ยกู enchant ได้แล้วนั่นน่ะ
แพงสุด 90,000
อุ้ยกู enchant ว่ะกู enchant มี rune ด้วย มี rune ให้กูใส่ด้วยเราต้องใส่
ไอ้เหี้ย
rune ยังไง
รู้นะต้องไปร้าน
ร้านข้างหน้าร้านข้างหน้าปะ
มันจะเป็นช่องใส่อุปกรณ์เต็ม ต้องอัปเกรด
750 บาท
ใช่เอาเก็บไปซะ
เราไม่รู้ว่าเนี่ย
เพื่อที่มึงจะใส่ของแล้วไปขายได้เยอะ
งั้นเราต้องไปขายของปะ
ใช่ขายบ้าง เกมนี้มันทำให้เราเป็นการพ่อขายไง
มาขายกัน เออพ่อค้าขายเหล็ก
เปิด
แต่เราเรียนเราไม่เคยขายอะไรแบบนี้
มึงเอาชุดอีกแล้วเหรอ
กูว่ากูจะเป็นสาย copper ทั้งตัวไปเลยแบบสี copper ไปเลยอะ อยากได้ดาบอะตอนเนี้ยคือยังไม่ได้ได้ดาบเลยนะครับแต่ผมก็ดีใจที่ผมได้ของอื่นที่มันดูดีกว่าไอแพด
ไอ้ปนกูขอบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้ามึงไปโลกนู้นแล้วของขั้นต่ำไม่มีสีเทา
ว่า อะไรนะพูดเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ของขั้นต่ำโลกนู้นไม่มีสีเทา
อุ้ยได้เกาะอีกแล้ว
มีแต่สีเหลือง
เราจะตีให้ดีแล้วเอาไปขายนะครับ
กูก็ได้แต่เกาะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะตีให้ดี
ดีไหม
อยากได้อยากได้อยากได้
เมื่อไหร่กูจะได้หมวกใหม่วะ
ดาบ
จะได้หมวกใหม่
เอาหมวกกูไหม
มันให้กันยังไง
เอาหมวกกูไหม กูว่ามันต้องมีวิธีให้เว็บมันต้องมีวิธีให้กูมั่นใจ100,000,000%มึงเชื่อกูดิมันต้องมีวิธีให้ไอ้เหี้ย
ให้กันยัง เออกูเชื่อ
ไปสักที่ไปสักที่ trade กด trade มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อะไร
มึงมายืนแข่งทื่ออะไรตรงนั้น
ไม่ได้ เดี๋ยวไปใส่ลุงก่อนดีกว่า
เทปแต่เราจะขายเป็นพ่อค้าขายของ ขายหมดเลยนะครับ ขายให้กูให้ทายขายกูขายได้เท่าไหร่
อ๋อรู้แล้ว
แอดกูให้ทายกูขายได้เท่าไหร่
300 300
598
เฮ้ยยังไงวะ
กูตีเกาะอันเดียวกูได้598โคตรโหดโคตรเท่เฮียตอนนี้กูมี2,000อ่ะ กูซื้อ pickaxe ทองอ่ะตอนเนี้ย อ่ะ อยู่กับกู pickaxe แล้วโอ้ผมไม่มีอุปกรณ์ตีแล้วอะ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นตัว
เออ
Angel นางฟ้าของผมในรหัสหลักแล้วก็ส่วนรหัสนี้ก็ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย